ช่อง RTAF Sky Force ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การเดินทางครั้งใหม่ในโลกของอากาศยานทางทหารและเครื่องบินรบที่เต็มไปด้วยตำนาน วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับการกลับมาของหนึ่งในเครื่องบินที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์การบินญี่ปุ่นและโลกทั้งใบ Mitsubishi A6M Zero ที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ในคอนเซปต์ปี 2026 เครื่องบินที่เคยเป็นตำนานแห่งยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้ถูกตีความใหม่ในมุมมองอนาคตผสมผสานเทคโนโลยีการบินสมัยใหม่เข้ากับรูปลักษณ์อันคลาสสิกที่ยังคงเอกลักษณ์ไม่เปลี่ยน เมื่อเราพูดถึง Mitsubishi A6M Zero ชื่อ Zero จะทำให้นึกถึงเครื่องบินรบที่มีความคล่องตัวสูง น้ำหนักเบาและมีความสามารถในการรบกลางอากาศที่โดดเด่น จนสร้างชื่อเสียงให้กับกองทัพญี่ปุ่นในช่วงสงคราม แต่สำหรับปี 2026 การออกแบบใหม่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการนำอดีตกลับมาเล่า แต่เป็นการสร้างสรรค์ที่มุ่งเน้นไปที่อนาคต ความเร็วเทคโนโลยีและประสิทธิภาพที่ก้าวล้ำกว่าเดิม Mitsubishi A6M Zero 2026 เวอร์ชันใหม่นี้ได้รับการพัฒนาโดยทีมวิศวกรการบินรุ่นใหม่ที่ยังคงรักษาจิตวิญญาณดั้งเดิมของ Zero แต่ได้ผสานเข้ากับวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบา โครงสร้างที่แข็งแรงขึ้นและการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ที่ทันสมัย เพื่อให้สามารถแข่งขันกับเครื่องบินรบยุคใหม่ได้ทั้งในด้านความเร็วและการควบคุม ในส่วนของสเปคเครื่องยนต์ Mitsubishi A6M Zero 2026 ถูกติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่นใหม่ที่มีแรงขับสูงกว่ารุ่นเดิมหลายเท่า และยังมีระบบเผาไหม้ที่ประหยัดพลังงานมากขึ้น การออกแบบท่อไอเสียและระบบควบคุมการไหลของอากาศทำให้เครื่องบินลำนี้สามารถทำความเร็วเหนือเสียงได้อย่างราบรื่นและมีเสถียรภาพสูง เสียงของเครื่องยนต์ถูกออกแบบให้เงียบลงกว่าเดิม ลดการตรวจจับจากเรดาร์และเสียงสะท้อนในสนามรบ ด้านอาวุธ Mitsubishi A6M Zero 2026 มาพร้อมกับการติดตั้งจรวดนำวิถีรุ่นใหม่ ปืนกลอัตโนมัติที่แม่นยำและระบบควบคุม Fire Control ที่ใช้ AI เพื่อช่วยนักบินในการเล็งและยิงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันตัวเอง เช่น chaff และ flare รุ่นล่าสุดเพื่อเบี่ยงเบนจรวดที่ถูกยิงใส่ พร้อมทั้งระบบแจ้งเตือนภัยเรดาร์แบบ 360 องศา ห้องนักบินได้รับการปรับปรุงให้ล้ำสมัยด้วยการติดตั้งหน้าจอ HUD แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบและระบบควบคุมด้วยการสัมผัสรวมถึงเทคโนโลยี AR ที่ช่วยให้นักบินมองเห็นข้อมูลการบิน การเล็งเป้าหมายและสถานการณ์รอบตัวแบบเรียลไทม์ แผงควบคุมยังคงสไตล์ที่ผสมผสานความคลาสสิกของ Zero รุ่นดั้งเดิมแต่เพิ่มความสะดวกสบายและประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งาน ในแง่ขององค์การออกแบบภายนอก Mitsubishi A6M Zero 2026 ยังคงโครงร่างที่ทำให้เราจดจำ Zero ได้ทันทีแต่มีการปรับเส้นสายใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวและล้ำยุคขึ้น ปีกถูกออกแบบให้บางลงแต่แข็งแรงขึ้นด้วยวัสดุคอมโพสิตคาร์บอนไฟเบอร์ และมีการเคลือบผิวพิเศษที่ช่วยลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ทำให้เครื่องบินลำนี้มีคุณสมบัติด้าน stealth เพิ่มเข้ามา จุดที่น่าสนใจอีกอย่างคือความคล่องตัว Mitsubishi A6M Zero 2026 มีระบบ Fly-by-Wire รุ่นใหม่ที่ทำให้นักบินสามารถควบคุมการบินได้แม่นยำและตอบสนองได้อย่างฉับไว เหมาะทั้งสำหรับการรบระยะประชิด dogfight และภารกิจโจมตีทางอากาศในระยะไกล ระบบออโตปิลอตก็ถูกพัฒนาให้ฉลาดขึ้นสามารถบินแบบกึ่งอัตโนมัติได้ในสถานการณ์ที่ซับซ้อน เมื่อพูดถึงการปฏิบัติภารกิจ Mitsubishi A6M Zero 2026 ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพียงเพื่อเป็นเครื่องบินรบเพียงอย่างเดียว แต่ยังสามารถปรับภารกิจได้หลากหลาย ตั้งแต่การลาดตระเวนการสกัดกั้นไปจนถึงการโจมตีเชิงยุทธวิธีระบบเชื้อเพลิงก็ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงทำให้มีระยะบินที่ยาวนานกว่า Zero ดั้งเดิมหลายเท่า ความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ถูกยกระดับ Mitsubishi A6M Zero 2026 ติดตั้งระบบเก้าอี้ดีดตัวรุ่นล่าสุดที่มีความน่าเชื่อถือสูง พร้อมกับระบบช่วยชีวิตนักบินในกรณีฉุกเฉิน นอกจากนี้ยังมีการเสริมเกราะป้องกันบางส่วนเพื่อเพิ่มความอยู่รอดในสนามรบ ซึ่งเป็นสิ่งที่ Zero รุ่นเก่าในอดีตขาดไป สำหรับด้านการเชื่อมต่อ Mitsubishi A6M Zero 2026 มาพร้อมกับระบบสื่อสารดาวเทียม ระบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ และสามารถเข้าร่วมในเครือข่ายสงครามสมัยใหม่ที่ใช้ข้อมูลเป็นหลักได้อย่างเต็มรูปแบบ การแชร์ข้อมูลกับเครื่องบินขับไล่ลำอื่น ๆ รวมถึงหน่วยควบคุมภาคพื้นทำได้อย่างราบรื่น การกลับมาของ Mitsubishi A6M Zero ในปี 2026 จึงไม่ใช่เพียงแค่การฟื้นตำนานเก่า แต่คือการสร้างตำนานใหม่ที่ผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์และอนาคตเข้าด้วยกัน สำหรับคนรักการบินและผู้ที่สนใจในโลกของเครื่องบินรบ การได้เห็น Zero โฉมใหม่นี้ถือเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นและทรงพลัง หากพูดถึงความสวยงาม Zero 2026 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินที่น่าเกรงขามในสนามรบเท่านั้น แต่ยังเป็นงานศิลปะที่สะท้อนความพยายามของมนุษย์ในการพัฒนาเทคโนโลยีการบินให้อยู่เหนือขีดจำกัด ความโค้งเว้าของปีกเส้นสายตัวถังและรายละเอียดการออกแบบทุกจุดบ่งบอกถึงความใส่ใจและวิสัยทัศน์ที่ล้ำสมัย การรีวิว Mitsubishi A6M Zero 2026 ในวันนี้จึงเป็นมากกว่าการพูดถึงสเปคหรือเทคโนโลยี แต่มันคือการบอกเล่าเรื่องราวของเครื่องบินที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของอดีต และในตอนนี้กำลังจะกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งอนาคต โลกการบินกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่ผสมผสานความคลาสสิกกับนวัตกรรม และ Zero รุ่นใหม่นี้ก็คือเครื่องพิสูจน์ เราหวังว่าผู้ชมทุกท่านจะได้สัมผัสทั้งความรู้และแรงบันดาลใจจากการรีวิว Mitsubishi A6M Zero 2026 ในครั้งนี้หากคุณคือคนที่รักในเครื่องบินรบ อย่าลืมติดตาม RTAF Sky Force เพื่อรับชมคอนเทนต์การบินที่น่าสนใจและล้ำค่าต่อไป กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตของเรา ขอบคุณที่อยู่กับเราจนจบแล้วเจอกันในวิดีโอต่อไป